ไปที่สภากันหน่อย เมื่อวานนี้ระหว่างที่เราจัดรายการอยู่นะครับ สภาดันล่มซะเนี่ย ล่มเป็นครั้งแรกเลยนะฮะของสส ชุดที่ 26 นะฮะ สภาล่ม สภานี่ ตกลงว่ารัฐบาลเนี่ยมีกี่เสียงอะฮะน้องมิวฮะ
เมื่อกี้โมคิดอยู่ว่า314หรือว่า317สรุปพรรคเล็กพรรคไหนบ้าง
เพราะว่าคือคุณเสรีพิสุทธิ์ก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ นะฮะออกมาด่าแล้วก็คงจะไม่เป็นพรรครัฐบาลแล้วแหละ นะฮะเนื่องจากว่าตำแหน่งก็ไม่มีก็คงจะไปเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้านอิสระหรือไงก็ไม่รู้ล่ะนะฮะ
อิสระ
ตอนนี้คือก็300 เสียงเอา300 เสียงมันก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ ค่ะเยอะค่ะ
ถือว่าเยอะอยู่
ค่ะ
แล้วสสไปไหนกันหมดอ่ะทำไมถึงไม่รับผิดชอบอ่ะ ชาวบ้านเลือกมาแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ <laughs> คือความจริงจะไปโทษ ฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเขา ก็ไม่ได้ ว่าเขาเล่นเกม ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่เล่นเกมอ่ะ เล่นเกมในสภาเนื่องจากว่าเสียงน้อยกว่า
ค่ะ
เวลาโหวตอะไรก็แพ้ฉะนั้นเขาต้องหาจังหวะ หาโอกาส ที่สสรัฐบาลเผลอเขาเรียกว่าเล่นเอาทีเผลอก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ นับองค์ประชุมเลย
เมื่อวานเนี่ยระหว่างที่มีการ เสนอให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาราคากุ้งตกต่ำซึ่งเสนอโดยพี่เบนซ์นะฮะอรรถกรศิริลัทธยากรสสฉะเชิงเทราจากพรรคพลังประชารัฐ ความจริง พรรคก้าวไกลเขาคงจะแค้นอ่ะ แค้นที่เขาจะเลื่อนไอ้เรื่องของประชามติขึ้นมา
ประชามติ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้นะฮะเพราะว่าต้องไปต่อคิวเรื่องกุ้ง
ใช่ค่ะ
พอยกเรื่องกุ้งมาเขาก็จำได้แล้วว่าระวังเถอะถึงคิวกุ้งเมื่อไหร่แล้วก็ตัวงอแน่พอถึงคิวกุ้งปุ๊บ <laughs> นี่โตโต้นะฮะ
ค่ะโตโต้ปิยรัตน์ค่ะ
โตโต้จากแกนนำม็อบนะฮะ
สสบางนา
เป็นสสแล้ว
สสเขตค่ะบางนา
นะครับนะฮะสสพรรคนี้ไม่ต้องหาเสียงนะฮะป้ายก็ไม่ต้องติดนะ <laughs> ได้เป็นง่ายจริงๆ
เห็นเขาเดินหาเสียงอยู่นะคะใช่เขาก็เดินคนเดียวดุมดุมดุม
เลยฮะ อ๋อ <laughs> คุณโตโต้ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยการลุกขึ้นมาขอนับองค์ประชุม ตอนประธานนั่งอยู่ในใครจำมันนอนนะไม่น่าจะเป็นพี่
ค่ะ พี่พิเชษฐ์เชื้อเมืองพานล่ะคะ
พิเชษ บอกว่านี่มันสมัยก่อนเรานะ
เหมือนเดจาวูเห็นภาพตัวเอง
ใช่ฮะนับองค์ประชุมเนี่ยนะครั้งนี้มาเป็นโตโต้ คือก็รู้อยู่แล้วว่าแหม คือสสก็ใจจดใจจ่ออยู่กับ ลูกพี่ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
เพราะยังไม่ชัวร์ไงเมื่อวานน่ะ
เราจะได้ไปนั่งกระทรวงไหนบ้าง
ค่ะ
อะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมีกระจิกกระใจนะฮะคือพอ พอครม.จบแล้วเนี่ยก็ต้อง มาวิ่งเต้นไอ้เรื่องเก้าอี้กรรมาธิการอีก คณะกรรมาธิการ35ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่35ป่ะ
35ค่ะ
35คณะ ใครจะไปอยู่กรรมาธิการคณะไหนใครจะได้กี่คณะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้เขาก็ยังไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่นะฮะ สุดท้ายปุ๊บก็ต้องนับองค์ประชุมฮะเหลือเท่าไหร่นะ98
98ค่ะจาก498
เพราะว่า ฝ่ายค้านเขาก็อยู่แถวนั้นแหละแต่เขาไม่แสดงตน
ค่ะ เขาอยู่นั่งอยู่ขนาดคุณโตโต้ที่เสนอให้นับองค์ประชุมก็ไม่ได้แสดงตัวตนนะคะ
เขาไม่แสดงตนนะเขานั่งอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะก็อาจจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
มานั่งเยาะเย้ยกันว่า
เอาสิ
ดูด้วยตาใช่ไหมฮะดูด้วยตาเปล่ายังไงก็ไม่เกินกึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะยังไงก็ไม่เกินอยู่แล้วนะฮะ เอาเมื่อวานนี้ก็ลงมาแถลงสองฝ่าย โต้กันบอกว่าพรรคก้าวไกลฝ่ายค้านเล่นเกมการเมือง
ค่ะ
เรื่องกุ้งเป็นปัญหาปากท้องของชาวบ้านเอาความเดือดร้อนของชาวบ้านมาเป็นเกมการเมืองได้ยังไงแต่ถ้าหากว่าเรื่องไหนก็ตามที่มันเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยเอาเต็มที่เลยว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าแหม
ใช่ค่ะ
สภาชุดที่25เราก็ถามกันว่าองค์ประชุม เป็นหน้าที่ของใคร
ค่ะ
พี่ถามน้องมิวทุกวันเลยเพราะว่ามันล่มบ่อยมากนะฮะ
เราก็ตอบเหมือนเดิมว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนล่ะค่ะ
สสนะฮะ
ใช่ค่ะสสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาลค่ะ
500คนแต่ว่าหน้าที่หลักต้องเป็นหน้าที่ของสส
ค่ะ ฝ่ายรัฐบาลค่ะคุณต้องรับผิดชอบหลัก
เพราะเสียงมีมากกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ 300เราเรียกตัวเลขกลมๆนะคะ 300เสียงปัจจุบัน
ฮะ นี่ ครั้งที่แล้วเนี่ยสภาล่ม ไป25ครั้ง ครบชุดพอดีเลยชุดที่25ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีพี่วิรัชรัตนเศรษฐ์
ค่ะ
เป็นประธานวิปรัฐบาล
ค่ะ
ก็โอเคนะ ก็มาเรื่อยๆมาเรียงๆเพราะว่าพี่วิรัชเนี่ยถือว่าลูกบูลูกบุญเนี่ย เข้าถึงฝ่ายค้านได้ นะฮะ คือในห้องของ ประธานวิปเนี่ยก็มีหมดนะฮะน้องมิวฮะ อยากจะรับประทานอะไร นะให้ใจเย็นๆนะฮะไม่มีผู้ก็สั่งแก๊ปเลย
ค่ะ
นะฮะอ้าวฝ่ายค้านหมอชลน่านอยากกินสเต็กสั่งแก๊ปมานะฮะพี่สุทินอยากกินส้มตำปู
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปลาร้าสั่งแก๊ปมานะฮะกินให้สบายใจแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็ไปช่วยกันโหวต สภามันก็ ล่มน้อยนะฮะ พอพี่วิรัชไม่ได้เป็นประธานวิป ใครมาเป็นแทนนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
จำหน้าท่านได้จำชื่อไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
พี่ วิโรจน์ใช่ไหมวิโรจน์เอ้ยใช่วิโรจน์ป่ะ นะฮะ
พลังประชารัฐเหมือนกัน
จาก นครสวรรค์น่ะ
ค่ะ
นะฮะ มาเป็น เอาแกก็ไม่ได้ประสานกับใครอ่ะนะฮะ แกก็จะไปใช้แต่พี่เบนซ์อรรถกรซึ่งเป็นเลขาวิปอ่ะพี่เบนซ์ก็เป็นสสใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันประสานใครก็มันก็ยากลำบากล่มบ่อยมากแหละ พักหลังมานะฮะ แล้วพอถึงสภายุคนี้ มีข่าวบอกว่าพี่ตุ๊อดิศรเพียงเกตถูกวางตัวให้เป็นประธานวิปรัฐบาลโอ้โห
เพราะ เจ้าตัวออกมาบอกเอง
พี่ตุ๊ฮะ พี่ตุ๊จะประสานงานหรือประสานงานนี่
พี่นิโรธคุณนิโรธตอนนั้นนะคะ
นิโรธ
นิโรธสุนทรเลขา
สุนทรเลขา พี่ตุ๊อดิศรเพียงเกตว่าที่ประธานวิป ให้สัมภาษณ์ถึงประชุมสภาล่ม ครั้งแรกนะฮะ นี่ อันนี้คือเมื่อวานหรือวันนี้ฮะเนี่ย นี่ภาพนี้เมื่อวานหรือวันนี้เนี่ย
เมื่อวานค่ะเมื่อวานหลังจากล่ม
เมื่อวานนะฮะ โอ้โห พี่ตู้จะไหวไหมเนี่ยฮะจะไหวไหมฮะน้องมิวฮะ
พี่ตู้ว่าไหวเพราะตอนแรกนักข่าวไปถามเหมือนกันจะเป็นฝ่ายค้านอิสระหรือเปล่า
คุม ฮะ จะคุม ฮะ
<laughs> เพราะว่า ไหนๆพี่ตู้ก็เคยพูดไงเพื่อไทยไปรวมกับสองลุงเจ้าตัวจะยังไงแต่พี่ตู้ก็บอกว่าผมไม่ไปไหนหรอกเพราะผมมีหน้าที่เนี่ยประธานวิป
คือ มันต้องคุมกันให้ได้เนื่องจากว่า ในแต่ละพรรคเนี่ย ยกเว้นพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวนะที่เขาไม่มีปัญหาพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่มีปัญหาเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีแต่ว่าพรรคการเมืองอื่น เขาก็ไม่ค่อยจะ happy ถ้าเกิดว่าลูกพี่เขาไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรี แล้ว ผลเนี่ย มันก็จะไปออกที่การประชุมสภา มันจะวิปมันจะคุมกันยากลำบาก โดยเฉพาะมีคนบอกผมมาก็คือรวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติเนี่ย มีหลายกลุ่มนะฮะ แล้วกลุ่มใหญ่อะอย่างกลุ่มพี่เฮงเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
ถามว่าคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย ว่าที่รัฐมนตรีพลังงานหัวหน้าพรรคนี่คุมเขาได้ไหม คุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้เป็นสส ทีนี้มีใครเป็นสสที่จะไปคุมเขา นะฮะคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์พี่วิทยาแก้วพลาได
ค่ะ
นะฮะทางฝั่งนี้มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็เป็นอีกกวนหนึ่งนะครับ แล้วสสภาคใต้ ของพลังประชารัฐ ก็อยู่ในกวนของพี่แดกธนกรวังบุญคงชนะ กวนนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ถามว่าเนี่ย35 เสียง35 36
36 ค่ะรวมไทยสร้างชาติ
36 เสียง ของรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ก็คุมกันยากนะครับ ยกเว้นแค่พลังประชารัฐ พลังประชารัฐ จะมีอยู่3กลุ่ม กลุ่มที่1คือสสกลุ่มของลุงป๊อต พัชรวาทวงสุวรรณ
ค่ะ
เอาลุงป๊อตก็ได้เป็นรัฐมนตรีอันนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม กลุ่มที่2กลุ่มของพี่สันติพร้อมพัฒน์เพชรบูรณ์อ่ะ 5-6 เก้าอี้
อืม
พี่สันติก็คุมได้เป็นรัฐมนตรีด้วยไม่มีปัญหา
ค่ะ
กลุ่มที่3กลุ่มของผู้กองธรรมนัสเยอะสุด
ค่ะ
นะฮะมีสส16 คน ผู้กองก็ได้เป็นรัฐมนตรีแถมพี่ไผ่ก็ได้เป็นรัฐมนตรีด้วย
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้ไม่มีปัญหาของพลังประชารัฐนะฮะนี่ผมว่ามันก็จะคุมกันยาก
อืม
สำหรับรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะได้เห็นสภาล่มเนี่ย ชุดนี้ชุด26ใช่ไหมฮะ
ชุดที่26ค่ะชุดปัจจุบัน
สภาล่มเนี่ยจะเยอะกว่า
ครั้งที่แล้วชุดที่25 ล่มมา25 ครั้ง
ชุด ที่ 25ก็ได้นะฮะคือชุดที่25มันหมิ่นเหม่เสียงปิ่มน้ำนะเราเข้าใจนะเสียงปิ่มน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่อันนี้ไม่ปริ่มนะคะ
ไม่ปิ่มน้ำแต่ คือได้ยินเสียงผู้ใหญ่จากบ้านป่าตะโกนบอกว่าไอ้
ทำไมอีก
คือ สมัยก่อนเนี่ย
อืม
250 ปิ่ม
อืม
ยังไม่ล่มเลย
ค่ะ
พอสมัยเนี่ย300กว่าล่มแล้วเหรอ นะฮะ
นี่นักข่าวถามพี่ตู้อดิศร
หรือ
ลองฟังคำตอบพี่ตู้ไหมล่ะคะอ่านให้ฟังเพราะไม่มีเสียงนะคะ
ของวันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่มีเสียงนะ
ถามว่าแล้วเพื่อไทยทำอะไรทำไมไม่เข้าไปประชุมองค์ประชุมก็เลยล่ม พี่ตู้อดิศรตอบว่าแล้วขอนับองค์ประชุมเพื่ออะไร
<laughs> ไปขู่ฝ่ายค้านด้วยนะ ขู่ว่าเอาคราวต่อไปคุณเสนอกฎหมายเสนออะไรมาพวกผมก็
ค่ะ
ไม่เป็นองค์ประชุมให้
ใช่แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วคุณต้องการอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยเหมือนกัน
นั่นแหละฮะนั่นคือการประสานงานแล้วฮะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ประสานงานแล้ว
เป็นจุดเริ่มต้น
คือประสานงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าคือวิปเนี่ยนะ วิปเนี่ยไม่ใช่วิปครีมนะฮะ <laughs> วิป WHIP นะฮะมาจากภาษาต่างประเทศนะฮะ วิปนี่ คือคนรวบรวมอ่ะ นะฮะ มันไม่ใช่รวบรวมเพราะรัฐบาลไม่ต้องรวบรวมหรอก
ค่ะค่ะ
แต่คุณต้องประสานฝ่ายค้านด้วย
อืม
นะฮะว่า อันนี้สำคัญนะ
ค่ะ
ขอแรงหน่อย
ค่ะ
นะฮะ เอาให้ผ่านไป
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนี้เต็มที่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะมันต้องไม่ใช่ประสานเฉพาะรัฐบาลมันต้องคุยกับฝ่ายค้านได้
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าเจอหน้าฝ่ายค้านเดินสวนกันไม่มองหน้ากันอย่างนี้โอ้โหผมว่าเนี่ยอนาคตเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอใจใครแล้วพี่ก็แต่งกลอนอย่างเดียวนะแต่งกลอนด่าเขาเนี่ย <laughs> มองเห็นแววใช่ไหมฮะ
น่าจะมีโอกาสเห็นน่าจะมีโอกาสเห็นค่ะค่ะ
เห็นแววใช่ไหมน้องมิวฮะเห็นแววใช่ไหมฮะ
บทกลอนจากสภาล่ม
ใช่
โดยพี่ตู้อดิศรเพียงเกตนะคะ
<laughs> เห็นแวว นี่อย่าไปโทษกันเลยนะฮะอย่าไปโทษกันว่าฝ่ายค้านต้องช่วยกันหรือว่าฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่นะฮะมันก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
แต่ในมุมของเพื่อไทยอีกคนนึงนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่ารอครม.แบบเป็นทางการก่อนตอนนี้มันยังแบบยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยรออีกนิดนึงได้ไหม
ฮะ ใครฮะ เฮ้ย
อันนี้มันโอเคเริ่มต้นก็มันก็จริงแต่ครม.รัฐมนตรีเนี่ย ก็กำลังจะทูลเกล้าเองเนี่ยค่ะ แต่พี่น้องประชาชนอยากให้เข้าใจ
<laughs>